1 วันในมหาลัยทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เก็บโทรศัพท์ไว้ในล็อกเกอร์ก่อน คาบนี้นะคะน้อยหมีมาสายนิดหน่อยนะคะ ถึงคาบศิลปะแล้ว วิชานี้สอบปั้นดินเหนียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ารักไหม ต่อไปก็วาดรูปนะคะ น้องอินจะต้องเตรียมสีเตรียมของก่อนนะคะ เดี๋ยวน้อยหมีจะใช้แปรงอันใหญ่นะคะ เพื่อนๆใจดีมากใส่สีไว้ให้ด้วย สีฟ้าทาก่อนเลยนะคะ แล้วก็สีเขียว เติมสีขาวด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ รูปภาพสวยมาก Oh my god Oh my god Oh my god สงสัยรูปเราน่าจะแปลกๆนะ คาบต่อไปเป็นคาบดนตรีนะคะ น้องกิมอีหิวมากเลยมาเอาล็อกเกอร์ขนม กินเมนทอส เพื่อนคนนี้ชอบกินเผ็ดมากนะคะ ส่วนคนนี้ชอบกินอะไรเค็มๆ คนนี้ชอบกินอะไรที่รสชาติจืดๆ คนนี้ชอบดื่มน้ำค่ะ น้องอีจะเติมพลังด้วยช็อกโกแลตด้วยนะคะ เติมพลังกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรียนหนังสือเลย สวัสดีค่ะลุงยาม สวัสดีครับ ถึงข้างบนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นล็อกเกอร์ของคนอื่นนะคะ นี่คือรุ่นพี่ของเรานะคะ น้องเกี้ยมอี๋จะเล่นไวโอลิน ส่วนเพื่อนคนนี้นะคะก็แค่มานั่งดูเฉยๆ ไปฟังเสียงกันเลย เสียงจะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปนอกสถานที่กัน กำลังเดินทาง ถึงแล้ว ที่นี่เลยนะคะ น้องเกี้ยมอี๋อยากเล่นอะไรดีอะ OMG Oh my god สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย